ครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็ได้มีโอกาสกลับมาต่างจังหวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการใส่ ในส่วนของตัวยากำจัดไผ่ไปเมื่อ คลิปประมาณเดือนเมษายนนะครับ ก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับ มันก็มี ร่องรอยของการเหี่ยวของใบไผ่อยู่นะครับ แล้วก็เท่าที่ผมดูนะครับ พวกลำพวกแขนงต่างๆ เล็ก ๆ นะครับ มันก็จะน้อยลงนะครับ ปกติแล้วที่ผมกลับมาแต่ละครั้งนี้แขนงจะเยอะมากเลยครับ จะแตกพวก ลำเล็กๆนะครับ ขึ้นเต็มเลยนะครับ ตัวนี้ก็รู้สึกว่ามันบางตาลงนะครับ แล้วก็มีร่องรอยของการเหี่ยวต่างๆนะครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากการฟันด้วยนะครับ แต่ผมก็รู้สึกได้ว่า มันแตกแขนงออกมาได้น้อยลงนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตเป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็จะพาเดินดูนะครับว่า ตัวยากำจัดไผ่นะครับ ที่ผมได้ใส่ไปประมาณ 5-6 กอนะครับ เรียงไปตรงนี้นะครับว่า มันจะออกมาเป็นแบบไหนได้ผลไม่ได้ผลยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นกอแรกนะครับที่ได้ทำการใส่ไปนะครับ ก็จะมี ร่องรอยของการ ซองยากำจัดไผ่อยู่นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นของจีนหรือของญี่ปุ่นไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นของจีนเนาะ ก็เป็นภาษาแบบนี้นะครับ ก็ถือว่ามันแตก แขนงออกมาน้อยลงนะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ เนื่องจากว่าผมทำการฟันด้วยนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกอถัดไปเลยนะครับ ก็มีร่องรอยของซองเนี่ยครับ ซองที่ผมได้ทำการใส่ไปเนาะ เป็นยี่ห้อแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพาเดินดู จุดที่เราใส่ไปนะครับ ก็เรียงไปตรงนี้ประมาณ 5-6 กอนะครับ อันนี้ตัวนี้ผมก็ได้ฟันเกลี้ยงไปเลยเนาะ ตัวนี้รู้สึกว่าได้โรยด้วยนะครับโรยไปรอบๆนะ ก็ไม่มีร่องรอยของการแตกขึ้นมาใหม่เนาะ มีแตกเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่รู้ว่ามัน เป็นเพราะสารเคมีเราหรือเปล่าเนาะก็เดี๋ยวไปดูกอถัดไปนะครับ ก็กอถัดมานะครับ ก็มีลำแตกแขนงอยู่นะครับ จะไม่ได้เห็นว่ามันตายหรือว่ามันเฉาไปทั้งกอเหมือนในคลิปที่ผมเคยดูเนาะ ก็มีร่องรอยของการเหี่ยวอยู่นะครับ อาจจะเป็นร่องรอยของการฟันไปตั้งแต่เมื่อตอน สงกรานต์ด้วยนะครับ แต่ถือว่ารากมันไม่ได้ตายนะครับ เนี่ยมันก็ยังแตกขึ้นมาได้อยู่นะ แต่รู้สึกว่ามันแตก น้อยลงนะ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าผมใส่ไม่ดีนะครับ ไม่ได้เกลี่ยนะครับ ไม่ได้เปิดออกมาแล้วก็โรยไปบริเวณรอบๆให้มันลงดินเนาะผมโรยไปทับๆตามใบไผ่เลยเนาะ เนี่ยก็จะมีซอง เก่าที่ผมได้ใส่ไปนะ มาดูกอถัดไปนะครับ ก็ยังมีร่องรอยของ การแตกลำแตกแขนงขึ้นมาใหม่อยู่เนาะ ก็แสดงว่าเง่ายังไม่ได้ตายนะครับ ก็ยังสามารถที่จะเติบโตได้ต่อนะครับเนี่ย ถ้าผมไม่ฟันไปนะครับ กลับมาปีใหม่นี้รับรองรกแน่นะครับ ก็เดี๋ยว ค่อยหามีดมาสางออก อีกรอบนึงนะครับ ก็จะมีซองเขาอยู่นะครับ ใส่ไปตั้งแต่เดือนเมษาเนาะ ก็ได้ผลมั่งไม่ได้ผลมั่งนะครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะผมใส่ไม่ดีนะครับ ยาเขาอาจจะดีก็ได้ แต่ก็รู้สึกว่ามันแตกลำช้าลงเนาะ แต่ถามว่าตายยกกอไหมไม่ได้ตายนะครับ เนี่ยก็ยังแตกแขนงออกมาอยู่เนาะ เนี่ยถ้าเผลอแป๊บเดียวนะครับ ถ้าไม่ฟันออกเนี่ยรับรองกลับมาปีใหม่เนี่ยงานหยาบแน่ ต้องฟันกันเหนื่อยอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยก็มี ตัวซองยาที่ผมใส่ไว้อยู่เนาะ ก็มาอัปเดตนะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่ายาที่เรา ใช้ไปมันได้ผลหรือเปล่านะครับ บางท่านใช้ก็อาจจะได้ผลนะครับ เนื่องจากว่า1ก็ปริมาณด้วย2สภาพ อากาศต่างๆด้วยนะครับ ฝนตกชะล้างหรือเปล่านะครับ ก็ฝากไว้นะครับท่านไหนที่จะปลูกไผ่ตรงนะครับ ก็ดูพื้นที่ให้ดีด้วยนะครับ อันนี้ ผมปลูกไว้แล้วตอนแรกๆมันก็สวยงามนะครับ แต่พอ ระยะเวลาผ่านไปนะครับ จะเห็นว่า มันรกสวนนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ พอเรายิ่งฟันนะครับ มันก็จะยิ่งแตกลำแตกแขนงออกนะครับ เยอะมากเลย ต้องฟันให้เกลี้ยงแล้วก็ฟันให้สั้นนะครับ มันจะได้ไม่แตก ก็ตัวไหนที่ยังไม่ฟันก็แนะนำนะครับ อย่าไปฟันมันนะครับ เพราะว่าส่วนที่ผมฟันไปนะยิ่งฟันยิ่งแตกออกมา ยิ่งฟันยิ่งแตกออกมานะครับ ก็ ถ้าฟันก็แนะนำให้ฟันแบบลึกๆนะครับ ฟันให้ ชิดๆดินเลยนะครับ มันจะได้ แตกลำออกมาน้อยนะครับ อันนี้ผมปลูกไว้เยอะมากเลยครับ มันก็เลยกลายเป็นปัญหาเนาะ เราไม่มีเวลามาดูแลด้วยนะครับ มันก็ทำให้ แม่ยายนะครับ เวลากรีดยางก็จะเดินลำบากนะครับ มันติดพวกกิ่งไผ่ต่างๆเนี่ย ร่องรอยของซอง ที่ผมได้ใส่ไปเนาะ มันก็ไม่ตายยกกอนะครับ มันก็ยังถือว่ามันฟื้นได้นะครับ แบบนี้มันก็จะเป็นแขนง ปล่อยไว้สัก 2-3 เดือนนี่ก็จะชี้ออกมาเต็มเลยนะครับ เกะกะทางเดินเนาะ ก็เดี๋ยวผมมาเอามีด ไล่ๆฟันอีกรอบหนึ่งเนาะ มีโอกาสกลับมา2 วันนะครับ ก็เดี๋ยวทำให้มันเรียบร้อยนะครับ เนี่ยจะเห็นว่ามันรกทางเดินนะครับ เวลา แม่ยายเดินกรีดยางต่างๆนะครับ เนี่ยก็ร่องรอยที่ผมได้ฟันไปรอบที่แล้วเนาะ ดูหน่อขึ้นมาครับเนี่ย ทุกคน เสียงอะไรเอ่ย ยิ่งมางานขาวดำด้วยนะครับ <laughs> ตัวนี้ก็พบค่ำแล้วเนาะ ดูหน่อไม้นะครับ แตกขึ้นมา หน่อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย ถ้าไม่ฟันไปนะครับ แป๊บเดียวเขาก็จะโตนะครับ เนี่ย กินไม่ทันนะครับ กินไม่ทันนะครับ มันออกเยอะมากนะ เนี่ยผมปลูกไว้โอ้ในสวนนี้ประมาณ 30 กอได้นะครับ เนี่ยรอบๆเนี้ย มันก็เลยเป็นปัญหานะครับ ที่ว่า ผมทำไมต้องกำจัดออกบางส่วนนะครับ เนี่ยขึ้นมาเยอะเลยนะครับทุกคน ใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับไผ่บึงนะครับศรีสะเกษนะครับ แวะมาเอาหน่อไม้ได้นะครับ เนี่ยขึ้นมาเยอะเลย นี่ก็3หน่อนะครับ ก็จะมี ฝั่งนู้นด้วยนะครับ ยาวไปนู่นนะครับ ครับก็มาอัปเดตให้ดูนะครับว่าสารเคมีนะครับที่เราได้ทำการ ใส่ กอไผ่ตรงนู้นไปนะครับ ว่ามันได้ผลไม่ได้ผลยังไงนะครับ พวกนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็มีหน่อออกมานะครับ บางส่วนก็เก็บไว้กินนะครับ แล้วก็พอมัน มีเยอะนะครับ ก็ทำเป็นหน่อไม้ดองไว้ก็เอาไปจำหน่ายได้นะครับ กลับมารอบหนึ่งผมก็ เอากลับไปขายที่กรุงเทพนะครับ ขายให้ พม่าที่ตลาดนะครับ ส่งราคาขวดละ 13 บาทนะครับ แล้วก็ เขาเอาไปขายปลีกนะครับ ราคาขวดละ 20 บาทนะครับ มารอบหนึ่งก็ เอาไปประมาณ100 ขวด100 กว่าขวดก็ได้ค่าน้ำมันอยู่นะ เนี่ยเยอะมากเลยนะครับกอไผ่ ใครที่จะปลูกก็แนะนำนะครับ ดูพื้นที่ด้วยนะครับ มันโตเร็วเนาะ ยิ่งฟันมันก็ยิ่งแตกนะครับ ก็ มาอัปเดตให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเดินชมดูสวนก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ